And when the daylight comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold you so close. 'Cause in the daylight we'll be on our own.
3 2
สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับผมในรายการ X for God นะครับก็
1 พัดรีบออกมาเราจะเปิดกันเลยพัดรีบออกมา
เราจะเล่นเกม
2, 1.
SolsticeArena นะ ครับ
Battle has begun.
ไป
ครับ พัดรีบออกมาเลยฮะคุณพัดฮะ
ครับออกมาแล้วครับ
ผมเรียกคุณตั้งหลายชาติแล้วนะฮะโอ้ย
ก็ผม โอ้ย เกือบ โอ้
เนี่ย
ยทำไมโดนผมวะ
step ดีฮะต้องเข้าใจถ้าคนมัน step ดีก็อย่างนี้นะฮะ
อ้าวพี่ไม่โดนว้าว
ตูม
โอ้โอ้โอ้ โอ้หัวผมทำไมเป็นงี้
โอ้โหหัวผม
เฮ้ยผมโดนไฟ
ขอบคุณพัดฮะคุณไม่ใช่ตัวแทงฮะคุณพัดฮะ
ก็ผมโดนไฟแอบจะให้ผมทำไงแอบ
โอ้
แล้วไอ้แฮมฮอกอะ
First blood.
ไอ้แฮมฮอก
An enemy has been killed.
แฮมฮอกมันไปไหนวะ ไอ้แฮมฮอกมันไม่ช่วยแอบ
แฮมฮอกโดนผมคิวแล้วฮะแฮมฮอกโดนผมคิว
ไม่ใช่แฮมฮอกฝั่งเราครับ ไม่ใช่ฝั่งมันแอบ โอ้ย
อ๋อแล้วฮะโอ้ย
Your team has captured the chest.
ยังจะอุตส่าห์นะมึง
ผมซื้อนี่มา
โอ้ย
ผมซื้อขวดยาเพิ่มไหมนี่ ขวดยาเพิ่ม damage มา
ระวังตายนะคุณพัด อ้าวเสียฟรีเลยที พัดฮะอย่าบุกฮะจะเป็นอันดีที่สุดสำหรับคุณฮะ
โอ้ยไม่โดน
ตูม แฮมฮอกฝั่งเรามาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
You have killed an enemy.
พัดลมลาดผมนะฮะ
เอา ตัวอย่างนี้มันก็ต้องอย่างเงี้ยทำไง ได้
An enemy has been killed.
โดเงียบครับโดเงียบ แม่งเห็นทัน
หมุนอย่างรวดเร็วนะ ฮะ
โอ้โห
Your team has captured the chest.
ไอ สันแม่งเอาตัวเข้าหีบเลย โอ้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 กระตุกกระตุก อ้าวหัว ทู่เลย เฮ้ย นี่ดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล
โอ้
เอ
โห
อ ต่อทีละนิดจิตแจ่มใส ต่อวันละหน่อยจิตแจ่มใส
เดี๋ยวเลยแล้วผมขอโทรหาเครื่องบินนะโทรหาเครื่องบินฮึเจ้า ตูม
โอ้ยโอ้ขอบคุณมากครับที่บังให้ผม
โอ้ย
คุณช่วยผมเลยเนี่ย
ไอสัตว์จริงๆกูก็หลบได้นะแต่กูไม่หลบเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
มันเจ็บ
บ๊ายบายคุณพัด
เฮ้ยคุณช่วยผมดิมันตันผม
An enemy has been killed. An enemy has been killed.
อ่า
ขอบใจมากแฮมฮอกที่โดนให้เรา คุณใจดีมากเราจะ จำไว้
Your team has captured the chest.
โอ้ พัดครับผมมีของขวัญให้คุณครับคุณพัด
ผมไม่สนใจครับ เฮ้ยแม่ง
ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดนะฮะ
โชคดีนะผมหลบได้เขาหลบไม่ได้เขาเรื่องของเขาแล้ว ช่วยผมก่อนโอ้ย
มันก็บุกจัง
You have killed an enemy.
เลยนะไอแฮมฮอกตัวนี้เนี่ย
ก็แฮมฮอกมันก็ตัว
เลือดหัดดูเลือดตัวเองบ้างสิครับ
มันก็คือคล้ายกับเพเบิลครับ
โอ้ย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 เจ็บจุงเบ
ตา
ย
ย <laughs> ผมรอด กับโบยแฮมฮอกนี่เลือดแค่นี้ไอ้แบบ
ไอ้ชั่ว
แฮมฮอกเลือดโคตรน้อยอ่ะ
ไอ้จาริโคมันได้เฉินดีกูแน่ไอ้เหี้ย
บาย 800พอดีพอดีพอดีโอเค
โอ้โหอีกแล้ว
The enemy team has captured the chest.
โอเค ลุกไล่เลิฟ
เชสของเรามันเอาไปแล้วพัด
ช่างมันดีโหเราขอตั้งหลายอันแล้วเอาให้มันอันนึงจะไม่เป็นไรหรอก
เป็น
เฮ้ยตอนนี้เราไม่ได้เล่นกับบอทนะเราเล่นกับคนนะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราจะชนะแน่นอน หวังว่า
An enemy has been
หวังว่าหวังไว้ว่าจะชนะ แต่ไม่รู้นะครับว่าจะชนะหรือเปล่า
อาจจะแพ้ก็เป็นได้ นะ
You have killed an enemy.
ป้อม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 โอ้ยเฮียโอ้ยโดน กู
Killing spree.
ป้อม
แต่คงไม่แพ้หรอฮะมีผมเล่นด้วยไม่แพ้หรอฮะ
เหรอครับ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเล่นสองตาแพ้ทั้งสองรอบไป
Your team has destroyed a tower.
อ้าวเหรอฮะ
โอ้ยเฉียวไม่เฉียวอะโดนเต็มเต็ม
ผมมาพบตัวตนที่แท้จริงของผมแล้วไงฮะตอนนี้
โอ้
You have killed.
บ๊ายบายครับคุณพัดเจอกันไม่ชาติต้องการนะฮะ
ไม่ต้องการมึงอ่ะไอ้สัส
ตูม
An enemy has been killed.
ไอสัตว์กูรัดไม่ได้
ชิคชิง
Killing spree.
บ๊ายบายฮะแฮมฮอกเจอกันไม่ชาติ ต้องการ
An ally has been killed.
แฮมฮอก
Shut down.
ผมกำลังไปช่วยครับผมกำลังไปช่วย
shutdown shutdown นะฮะ
ผมกำลังไปช่วย
ไม่ต้องช่วยฮะไม่ต้องมาลาดผมฮะไม่ต้องมาลาดผม
You have killed an enemy.
ไอ้สัตว์ กูมี skill kill กูมี skill ยิงไกลอยู่
คุณกลับมาแล้วครับเดี๋ยวคุณก็ตายอ่ะ ไอ้เชี่ยกูไม่สู
ผมมี skill ผมมี skill ยิงไกลอยู่ฮะ
้ ผมไม่สู้คุณโอ้ยแฮมฮอกอย่า
ผมมี skill ฟินอยู่นะฮะ
มึงเอามาละไอ้สัตว์มามึงมา มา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 ตัวตัวตัวคุณอย่าโกงโอ้
โอ้คุณพัดคงจะตายแล้วครับ
An enemy has been killed.
โอ้เฉียวกูไปเลย
เราน่าจะเล่นกันสักสองตาใช่ไหมครับคุณพัด
Double kill.
เฮ้ยอย่าให้สั่นอย่าให้สั่นอย่าให้สั่นอย่าเปิดเปิดเปิด โอ้
วื
ย แม่งแพ้ทันพอดี
ผมสองก็ยังได้อยู่ดีครับ
โอ้ไม่เงี้ย
กูเดินไวนะมึง
You have destroyed a tower. You have destroyed a tower.
เข้ามาหาเพื่อนกูเหรอ
คุณบุกต่อไปอ่ะเดี๋ยวแฮมฮอกตายครับเร็วครับ
โอ้ย โอ้ย
You have killed an enemy.
ไอสัตว์พัดอีกแล้ว
ถ้า สามผมนี่มัน
ไอเชียพัดหมิมมิง
ถ้าสามผมนี่มันตัวลาดขั้นเทพเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราแฮมฮอกเกิดก่อนดีกว่าเราบุกงี้เราไม่รอดแน่นอน เอาหีบก่อนเอาหีบก่อน
คว้างระเบิดติดไว้ก่อนแล้วกัน
มาเอาหีบก่อน
มาเอาหีเหรอ
เออจะไม่ใช่
Your team has captured the chest.
น่า
โอ้
ยิงเพื่ออะไรโอ้โอ้โห
ย
ยังจะมีอีกดอกไอ้
ก็ผมยิงแบบฝั่งมันนะครับเห็นป่าวว่ามันยิงเพราะว่า skill นั้นมันจะยิงได้เรื่อยๆไงเนี่ยมันจะพุ่งมาตอนใบไกลอ่ะ
มึงมาเอาไอ้เชี่ยไม่เข้ามาอีก
เฮ้ย
บ๊ายบายครับ
คุณครับคุณ
Enemy has been killed.
ไม่กลับหรอกพัด
ไม่กลับ ครับโอ้ย
You have killed.
ผมช่วยถึงที่สุดครับไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ คิวกันหรอก
An enemy has been killed. Killing spree.
มึงพยายามนะเนี่ย
ผมต้องช่วยถึงที่สุดเลยครับ
เอาหีบเอาหีบเร็วมาเอาหีเร็วเอาหีเร็ว
ฮะเอาเฮ้ย ผมไม่เอาครับพอตอนนี้ผมสละหีบให้คุณ คนเดียวเลย
อย่าห้าวอย่าห้าวครับมันคือหีฮะ
Your team has captured the chest.
ไอ้แสด โอ้โหยังจะมีอีกดอกไอ้เหี้ยกูหลบไม่ได้เลยเนี่ย
You have killed an enemy.
มึงหลบปรมาณูกูไม่ได้หรอก กูจะเพิ่มเลือดไอ้เหี้ยกูโดนเยอะแล้วนะเนี่ย
เอาดิมึงไม่ออกมากูเอาป้อมมึงอ่ะเอาดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาป้อมดีกว่าอย่าเพิ่ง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  อย่าเลยครับอย่าเลย
กูจะเข้าไปฆ่ามัน
รอ เอ้ยเดี๋ยวมีแบบฮอนหรอก
กูจะเข้า โอ้ยเฮีย
ไม่ช่วยไม่ช่วยเราเป็นคนไม่สู้คน เอ้ยช่วยด้วย
You have
แอะ
บายบายฮะคุณพัดเจอกันไม่ชาติต้องการนะ
ไม่ต้องการหรอกไอ้สัตว์
An ally has been
โอ้ ยกระตุกกระตุกกระตุก
9 นาทีแล้วพัดเราปล่อยให้มันเลยมานานเกินไป แล้ว
Killing spree.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะรีบจบก็ได้เฮ้ยมันจะเอาป้อมแล้ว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 คุณรีบไปเกิดดิครับ
จะรีบจดแต่ว่าคลิปนี้เราจะอัดกันประมาณ2ตาใช่ไหมฮะ
ตาเดียวก่อน ดีกว่าครับตาเดียวก่อนเดี๋ยวผมกระตุกครับ
Tower has been destroyed.
หรือได้เดี๋ยวได้เต็มเดี๋ยว ได้เต็ม
An enemy has been killed.
ต้องเข้าใจนะของคุณพัดเขากากนะฮะ
เออไงมึงคอมดีมึงไม่ไอเออเนี่ยเห็นป่ะมันขึ้นชัดอัพเลยเนี่ย
Down.
กูไม่มีโปรแกรมไอ้เหี้ย
ก็โหลดดีครับ
เดี๋ยวให้กูมีโปรแกรมบ้างแล้วกันไอ้สัส
โอ้ยผมกระตุกครับกระตุก
ไอ้เหี้ยตัวอะไรทำให้กูเดินช้าขนาดนี้เนี่ย
คุณไปคนเดียวเลยครับเดี๋ยวผมสอยหีบก่อน
สอยหีแล้วฮะ
อย่าหยาบเดี๋ยวอย่าหยาบอย่าหยาบ คุณจะได้ตังค์คนเดียวแล้วเว้ยโอ้ย
ไอ้แซ่ตุ้มไอ้แซ่
บวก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  เฮ้ยอันนี้ไม่น่าดีไม่น่าดี
แซ่มึงจะให้กูป่วยอีกเหรอ
แอะ
Been killed.
อย่างน้อยผมได้ตังค์ก่อนตายก็โอเค
An ally has been killed.
โอ้ยเหี้ยมันยังจะส่งมาอีก
เต็มหมดแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ยังไม่เต็มอันนี้ยังไม่เต็มแต่ว่าตังค์ไม่พอแล้วอันเนี้ย อันนี้เต็มแล้วโอ
An enemy has been killed.
เค เราเอาอันที่เต็มที่สุด
โอ้โห ทีมเรานี่ก็บูจังเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราต้องรีบเอาป้อมเลยครับเราต้องก่อนที่เราจะแพ้นะครับเดี๋ยวเราจะแพ้
รีบเอาป้อมเลยเหรอฮะ
เร็วครับเอาให้ลูกออกมาเร็วๆ
โอ้โห คุณชักจะเร็วเกินไปนะฮะเอาป้อมเลยเหรอ
An enemy has been killed.
คุณนี่เร็วเกินไปเลยนะเอาป้อมเลยป้อมคุณยังไม่เว้นน่ะ
คุณ ผมว่าคุณทะลึ่งแอบ
<laughs>
เอาตังก่อนตังสำคัญกว่า
ตังกู
ให้คุณรีบไปช่วยแฮมฮอกก่อนดีกว่าไหม
เห็นไหมถ้าไม่มีคนน่ะกล่องมันก็จะไม่เลื่อนมา หรอก
Your team has captured the chest.
ไปเอาหาแฮมฮอกหาแฮมฮอก
มันต้องมีผมไม่งั้นกล่องจะไม่เลื่อนฮะ
มาทำไมวะแฮมฮอกตัวเนี้ย
ไอ้แซดอีกแล้ว
Killing spree.
เอาเร็ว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 มันกำลังเกิดอีก25วินาทีน่าจะทันอยู่
ทันอยู่แล้วครับเพราะมีผมครับผมโจมตีแรงที่สุดในห้องครับไม่ใช่
ในห้องเลยอ่ะ เอ
ครับในห้อง
อชนะแล้วเว้ย
ดันแรงที่สุดเลยฮะ
ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยววันหลังอาจจะมาอัดต่อก็เป็นได้ครับหรืออาจจะวันนี้ครับก็
Victory!
วันหลังคงจะมีผมอีกนะฮะ
โอเคครับก็วันนี้ก็มาแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย